สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมในทุกท่านนะครับ เพื่อนๆมือใหม่แล้วก็มือเก่าที่ชอบชมเหรียญนะครับ วันนี้จะเอานำเหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับเหรียญพระเศียรเล็กปีพศ 2551 นะครับเป็นเหรียญสุดท้ายของปีพศ 2551 ที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับ สำหรับปีพศ 2551 ก็มี 2 รุ่นนะครับเหรียญ10 บาทมี 2 รุ่นคือรุ่นพระเศียรเล็กกับรุ่นพระเศียรใหญ่นะครับ วันนี้เอาเหรียญพระเศียรเล็กมาให้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าชมเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ สำหรับปีพศ 2551 นะครับ เป็นเหรียญ หมุนเวียนทั่วไปนะครับของรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตเขาก็อยู่ที่ประมาณ179 ล้านนะครับ179 ล้าน615,360 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ ไม่อยู่ใน top 10 นะครับเป็นเหรียญที่ไม่อยู่ใน top 10 นะครับ ปีพศ 2551 อย่างที่บอกนะครับมี 2 รุ่นนะครับมี 2 รุ่นคือรุ่นที่พระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ แล้วก็ราคาการรายการสะสมก็แตกต่างกันไปนะครับระหว่างเหรียญพศ 2551 พระเศียรเล็กกับเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ สำหรับเป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่ความหนาจะเท่ากันนะครับไม่เหมือนกับเหรียญ5 บาทนะครับ ด้านหลังก็เป็นโบสถ์ เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับแล้วก็มีอักษรนะครับอักษรเบลที่เคยบอกไว้ว่าเป็นอักษรเบลสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับนี่คืออักษรเบลนะครับ นี่ปีพศ 2551 เป็นปีที่ผลิตนะครับแล้วก็ราคา 10 บาทนะครับสำหรับปีพศ 2551 นะครับ ถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับ เหรียญ UNC นะครับเน้นนะครับเน้นนะครับเลี้ยงมักจะพูดแต่เหรียญ UNC นะครับที่มีราคานะครับเหรียญ UNC คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเขาเล่นหากันเขาอยู่ที่ราคาประมาณละเหรียญละ60 บาทนะครับประมาณนะครับประมาณให้นะครับประมาณเหรียญละ60 บาทสำหรับเหรียญ10 บาทปีพศ 2551พระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็กนะย้ำนะครับพระเศียรเล็กนะครับเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกับพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่กันนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับจะแตกต่างกันนะครับระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับเห็นไหมครับ นะครับพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่จะแตกต่างกันนะครับต้องทำความเข้าใจว่าปีพศ 2551 เนี่ย มีพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่นะครับในปีเดียวกันนะครับในปีเดียวกันจำนวนการผลิตก็ไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันนะครับ ต้องดูว่าพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่อันไหนที่มีราคาเล่นหาหรือว่าจำนวนการผลิตแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับอันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ สำหรับปีพศ 2551 พระเศียรเล็กนะครับอย่างที่บอกนะครับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่179 ล้าน 615,360 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ ราคาสะสมราคาตั้งไว้กลางๆของเหรียญ UNC ก็อยู่ที่ประมาณ60 บาทนะครับ แล้วก็ผลิตเยอะนะครับผลิตเยอะ หาง่ายครับหาง่ายหาสะสมง่ายนะครับ มีให้เลือกนะครับมีให้เลือกไม่จำเป็นต้อง รีบไปสะสมนะครับเพราะว่า ปีพ.ศ. 2551เนี่ยจำนวนการผลิตตั้ง179ล้านนะครับ นักสะสมอยากจะสะสมเก็บไว้ก็เลือกเหรียญที่มัน เข้าตาที่สุดนะครับที่สวยที่สุดแล้วกันนะครับเหรียญไม่สวยก็จำหน่ายออกไปนะครับ เหรียญที่สวยๆก็เก็บไว้นะครับยังมีให้เลือกได้เยอะนะครับมันยังไม่ขาดตลาดขนาดว่ายังเลือกไม่ได้นะครับปีพ.ศ. 2551 นี่ไม่เหมือนปีพ.ศ. 2541 นะครับ ปีพ.ศ. 2541 นะเขาติดอันดับท็อป 10 อยู่อันดับที่2นะครับอันนั้น ปีพ.ศ. 2551 ยังหาได้ง่ายครับยังหาได้ง่ายครับ จำนวนการผลิต100 กว่าล้านเหรียญนี่ยังหาได้สบายนะครับไม่ต้องไปหาเหรียญที่ไม่สวยไม่เก็บสะสมนะครับยังเลือกได้ยังหาเลือกเป็นเลือกความสวยความงามได้อยู่นะครับปีพ.ศ. 2551 นะครับ ฝากไว้ให้เพื่อนๆชมกันนะครับรีวิวเพื่อนๆชมนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับไม่ได้รับซื้อประกันใดนะครับสำหรับส่วนตัวแล้วมีเยอะมากนะครับมีเยอะมาก นะครับเอามารีวิวเรามาประกอบให้เพื่อนๆฟังว่าเหรียญไหนพศไหนจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับเน้นนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับสำหรับเพื่อนมือใหม่ๆก็จะได้ความรู้ไปว่าเขาผลิต กี่ล้านเหรียญและกี่ล้านเหรียญนะครับแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่เหรียญหน้านะครับ สวัสดีครับ